เอานมเม็ดอยู่หัวบันไดมานำแน่นั่น เอามาหมดโลด วิตามินซีมานำนั่น เร็วๆพ่อใหญ่พริกคาบอันนี้ไปอีกแล้วนี่ โอ้โห ปาดปาดปาด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปาดโทคือสิเก่งแท้ ข้ารุดมานี่แลนท่านบ่นี่ทาแลนนี่เหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ มาเด้อค่ะ มาเบิ่งลูกชาย เอาเขาเต่าก่อน เขาเต่าก่อนยัง มีของดีให้กินอยู่ แม่กับลูกก็กวักกวักกวักอยู่ เอากินก่อนลูกกินก่อนกินนมก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนกินนมบอกง่ายๆ กินนมก่อนกินนมก่อนลูกกินนมก่อน หูอยู่ดอกคุณแม่บ่ต้องจับลูกดอก กินก่อนกินก่อน บ่กินก่อนนม นมให้อิ่มก่อน เอา เป็นบ่าวเหรอเด้ แต่ว่าผมเป็นบ่าวเหรอครับ <laughs> ผู้บ่าวครับผู้บ่าวแหนมตุ้ม เอากินกินกินก่อนกินก่อน นั่นเอา เบิ่งเบิ่ง แม่หางดี นั่นนั่นนั่น เอาสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนผุนแม่ผุนเอาสวัสดีครับก่อน กินก็กินเด้อกิน นั่น ครับก่อนมิ่งครับก่อนมิ่ง แน่แน่แน่ กินน้ำกัน นั่นนั่น กินน้ำกันแม่กับลูกกินน้ำกันโอ้โห แซ่บบอครับอร่อยบอ <laughs> ครับก่อนเร็ว ครับผมก่อน นั่น กินจังสี่ละเนาะ บอกให้กินนมให้อิ่มก็บ่กิน เมาเอ้ยเมา <laughs> กล้วยหวานๆครับกล้วยหวานๆ กินก่อนครับ เอามีอีกเด้อนี่ มีอีก มีอีก ยังมีอีกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีอีกครับ มีอีก กินให้หมด กินให้อิ่มไปเลย กินให้อิ่มครับ กินให้อิ่ม ลอยบ่ลอยบ่กินให้จุใจไปเลยครับ ขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับ ผมได้กินกล้วยครับวันนี้ผมได้กินกล้วยหวานๆเดี๋ยวก็มีหลายอย่างครับวิตามินซีก็มีนมเม็ดก็มีขอบคุณแม่ๆครับ มีลูกพลับพร้อม เดี๋ยว คันสิเอามาให้เห็นบ่กินแท้กล้วย <laughs> กินกล้วยไปก่อน กินให้แซ่บๆไปโลด เริ่มสิลงสีก็เริ่มสิแค้นแน่แล้วหาบ่คือที่แรก ที่แรกก็ใส่ลงใส่ลงใส่ลงบัดนี้มันไปแน่นอยู่พุ่น ก็เลยบ่ค่อยอยากห่อนลงปานใดนี่เห็นบ่ ลงสีก็มีลงสีเดียว สีข้าวเหนียวก็เทิงสีข้าวเจ้า <laughs> คนสีก็เพิ่นก็สีฟ้าวฟ้าวเพิ่นว่าเออ เอาสีเข้าไป สีฟ้าวๆเข้าไปเออนั่น เดี๋ยวบัดนี้ก็สิให้อัน เอา กินบ่บัดนี้สิกินบ่นมเม็ดกับวิตามินซีนั่น เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กิน มานี่มานี่เร็วๆแน่นี่ เอานมเม็ดอยู่หัวบันไดมานำแน่นั่น เอามาหมดโลด วิตามินซีมานำนั่น เร็วๆพ่อใหญ่พริกคาบอันนี้ไปอีกแล้วนี่ โอ้โห อาปาดปาดปาด <laughs> เร็ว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  มา ไปเอาอันนั้นออกมานั่น มา ไปเอาอันนั้นออกมา เอามาพี่ มาพี่ มาใส่นี่ ใส่นมเม็ดใส่นี่ โอ้ บ่เป็นหยัง แล้วก็กินคือเก่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยว ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ เดี๋ยวใส่อีพ่อเอาไปให้กิน โอ้ย ไปแล้วครับ วิตามินซีไปแล้วครับกับนมเม็ดครับผมขอบคุณครับ แม่หนึ่งสุดาพรนะครับส่งมาให้ครับผมวิตามินซีกับนมเม็ดครับ นั่นนั่น โอ้แม่เพิ่นทั้งหญ้าทั้งนี่เนาะ ท่านแม่บ่ล่ะมิ่งมือหน่อยๆมือหน่อยๆสาวได้สาวเอายิบได้ยิบเอา มือใหญ่ๆรวบเอารวบเอา <laughs> เออ <laughs> คือยืนเบิ่งดีแท้ ไปเอามาเลยตะกร้านั่น ไป เอาออกมา คักเนาะ อ้าวหมดแล้วครับขอบคุณครับก่อน ขอบคุณแม่ก่อนเร็วขอบคุณครับแม่ครับ นั่น นั่น แอบบอแอบบอ อร่อยบอแอบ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  <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปะโทคือสิเก่งแท้ ข้ารุดมาสิแลนท่านบ่นี่ทาแลนนี่เหรอ สิคักแท้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเจอ เออเดี๋ยวเจอ มาแล้วครับ อ้อยหวานหวานกล้วยหวานหวานกินพร้อมกันเลย นมหวานหวานนมมันมันวิตามินซีทั้งสมทั้งหวานอร่อยครับ <laughs> โอ้ยปุ่น ขอขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจค่ะขอบคุณใน FC ทุกท่านขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองค่ะสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ